สวัสดีครับบ่อก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ เสร็จแบบ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับฝนตก อย่างแรงนะครับ ก็ได้สภาพอย่างนี้นะครับ บ่อ นะครับ ข้างล่างก็อยู่ประมาณ2 เมตรนะครับข้างล่าง2 เมตร แล้วก็ข้างบนไหล ก็อยู่ประมาณ เมตร 50นะครับ เดี๋ยวจะเคลียร์อีกนะครับเคลียร์ให้สวยนะครับ จะมา ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนชั้นบนก็อยู่ประมาณ2 เมตรนะครับ2 เมตร นะครับข้างบนอยู่ประมาณ2 เมตร นี่นะครับสภาพบ่อ2 ไร่ครับ บ่อประมาณ2 ไร่นะครับแต่บ่อข้างในก็อยู่ประมาณ ไร่กว่านะครับ กว้างนะครับกว้าง ความยาวอยู่ประมาณ50 ถึง 60นะครับกว้างอยู่ประมาณ30นะครับ กว้างอยู่ประมาณ30น่าจะ60-70 เมตรนะครับ นี่นะครับสภาพบ่อ เดี๋ยวจะมาเคลียร์อีกทีหนึ่งเอารถไถมาปรับนะครับเดี๋ยวเขาปรับให้อีกทีนึง นี่ก็เสร็จเรียบร้อยน้ำก็เริ่ม มีนะครับ น้ำเริ่มออกนะครับซึม ใสปิ้งนะครับ ส่วนตัวนั้นก็เป็น น้ำที่ฝนตกมานะครับขัง เป็นบ่อเก่านะครับเก็บ ความ รายละเอียดไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ฝั่งนู้นติดสายไฟนะครับนิดนึง ถ้าเราถมมาใหม่ก็ มันลงทุนเยอะนะครับเพราะว่าบ่อเก่า เขาเลยไปนะครับที่พ่อเขาขุดไว้ นะครับก็เลยไป ตอนนี้เขาก็ทำให้ใหม่นะครับอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่โอเคนะครับถูกใจ เจ้าของบ่อก็โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังดีอยู่อันนี้อยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหน้าแล้งเราก็ได้นั่งอยู่ข้างล่างนี่นะครับ หน้าแล้งน้ำจะอยู่ประมาณเมตร 50นะครับ ระดับน้ำที่เคยวัดเอาไว้นะครับ หน้าแล้งเราก็อยู่ตรงไหลตรงนี้นะครับ ก็ ลองทำดูนะครับเผื่อ เพื่อนๆนักตกปลา หนุ่มดงรักนะครับไม่มีบ่อนะครับ เราก็อยากทำบ่อให้ตกกันนะครับ เพื่อความสนุกนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ถ้าน้ำมีนะครับ น้ำมีก็จะลองดูสักลองพื้นสัก100 โลก่อนนะครับ100 โล แล้วก็เอาปลามาปล่อยสัก100 โลก่อน เอาไว้ลองพื้นดูนะครับเอาปลา อาการปลา หรือ น้ำนะครับ มันจะดีแค่ไหนปลามันจะ อยู่ในน้ำที่ เป็นสภาพอย่างนี้ได้ดีหรือไม่นะครับ แล้วก็ค่อยเลื่อนไปสัก100 โลอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าฝนตกมาไม่เกิน 4-5 รอบก็คงจะได้นะครับถ้าตกแรงๆก็มีเลยมีน้ำเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครรู้สูตรนะครับบ่อใหม่อย่างนี้นะครับปรับปรุงดินหรือปรับปรุงน้ำนะครับบอกผมด้วยนะครับ เพราะว่า ต้องเทอะไรมั่ง ปูนขาว ต้องลงไหมต้องหวานไหม หรือสารอาหารต้องให้มันเกิดขึ้นก่อนไหมที่จะปล่อยปลานะครับ ผมก็ปรึกษาเขาอยู่นะครับประมงก็บอกว่า ถ้ามีขี้วัวนะครับเอาขี้วัว มาลงสัก 20-30 ถุงนะครับ ให้มันสารอาหารมันอยู่ ข้างล่างนะครับ ให้ปลามันหากินได้ บ้างนะครับ ก็คงจะดีนะครับ หรือใครมีสูตรดีๆบอกผมด้วยนะครับ ผมอยากทำเร็วๆนะครับ เพราะผมก็อยากตกปลาเหมือนกัน <laughs> อยากให้เพื่อนตกปลาทุกคนได้ตกเหมือนกันครับ นี่นะครับสภาพอย่างนี้ ไม่ใช่ง่ายนะครับกว่าจะทำได้นะครับ เราก็ไม่ค่อยจะ บอก เขาเท่าไหร่นะครับเขาทำได้แค่นี้ก็ดีนะครับว่าดี เพราะฝนตกตลอดนะครับ ย้ายแมคโครมา3 รอบแล้วครับ4 รอบนะครับกว่าจะเสร็จ ได้แค่นี้ก็โอเคเราก็ปรุงแต่งเองนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีน้ำหน่อยๆแล้วครับ โอเค นี่ดูข้างบนนะครับ ข้างบน นี่นะครับถมที่ได้แค่นี้นะครับตรงนู้น นี่ครับภาพบ่อ นี่นะครับ นี่ ถมที่เรียบร้อยนะครับ สูงนะครับทางอยู่สูงนะครับเราต้อง เยอะหน่อยดูนะครับ แค่นี้ก็มาแล้วครับเสร็จก่อนแป๊บเดียวนะครับมาแล้ว ผู้รับเหมามันก็รู้ใจจริงๆเลย มาเร็วมากนะครับ นี่ครับข้างบน นะครับ ครับโอเคครับ เดี๋ยวให้ดูอีกนะครับ ถ้าน้ำมีนะครับ ถ้าน้ำมี ขอบคุณครับ